I only have breakfast and meal at night.
สวัสดีจ้าทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยว จ้า
อืม
เราเบานำค่ะเราครัวเบา
ปรุงกันนะ แย่ ปรุงก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวต้องกินอยู่ร้านนะจ๊ะพี่น้อง จังแซ่บผักหลายๆจ้ะ ผักบานลงจ้ะ
น้ำพริกก็มี พริกเผา
บักพริก ตวดลงจ้ะโอ้คือเอาออกจากโบแล้วมัน
เอ๊ะมีอยู่ปะ
บักพริกมันต้องกินกับกะปิเนาะเอาออกก่อนจ้ะ
นี่จ้ะบอกกะปิจ้ะ
เอาเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมันอยากซื้อ เขาบปรุงนะเขากินแค่นี้ก็ น้ำปลาพริก
ปรุงกันได้จ้ะบัดนี้ทุกคน ตั้งแต่งโตมิดซิดได้จ้ะเดี๋ยวคนเขาสิเบิ่งแฮงเซ็กซี่ น้ำตาล2ช้อนจ้า
ฝากไปฝากเพราะอ้วนกับไปอินกับปิมะ
น้ำส้มสายชู
สั่ง
อ้วนมักมีค่ะ
เฮ็ดซ้อนหน่อยให้ล่ะ
สั่งเขาไม่บอก เราก็เห็นว่า
ตักเอาโลด
เป็นอะไรกลับบ้านก็สั่งนะ จ่ายไปเลย จ่าย
พริกป่นจ้า
สั่งกลับบ้านเลยค่ะ
ตัว
เอา หมี่ขาวแห้ง ขาวแห้งสองแล้วก็
เกาเหลา
เกาเหลาหนึ่ง
ซอสพริกจ้ะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า
อร่อยไหมลูก
เทจวดเลยค่ะ
เอาลูกชิ้นกับแม่น้ำจะหมดแล้วนี่ไงน้ำซุป
ไปต้ม นี่ไงน้ำซุปตักมาแล้ว
เออน้ำเปล่าอ่ะ
ป้าเขาให้แบบ
พอแล้วอย่ากินเยอะน้ำเป๊ปซี่มันหลายแก้วแล้ว
น้ำปลากับประทักกันเนี่ย
น้ำเปล่าไอเมน เข่าตารับตาจังน้อยเด้อจ้าทุกคน
ใส่แว่นกินจะบถึงตา นี่ใส่แว่นกินไปเนี่ยจะบถึงตา
เออ เออเนาะสลืมแว่นกันแดดเลยเสมือน ตอนมาแต่เมืองนอกใหม่ๆค่ะมันแสบตามากใส่อยู่ซึ่งมันลึงล่ะ
เธอบซินแดดเมืองไทย
เออมันบ่แม่นว่าดัดจริตแต่
มันแสงแม่
เธอไปอยู่ผู้เธอสิรู้เองมันเป็นจังไดมัน
แสงมันต่างกันเนาะ
เข้าใจอยู่ ก็คือพี่โบ
ซุมื้อนี้ปั๊บได้ละ
ทำงานแต่ในห้องแอร์ไงออกมาโบกับ
มันไม่มีแดดแล้วนะอยู่นู่นนะมืดตลอดเลย แต่แบบเฉพาะฝรั่งกันเขามาเมืองไทยเขาใส่แว่นนะเขาแสบตา
ยิ่งขึ้น
เออห้าวพันลึงล่ะนะ
บ่ค่อยได้ออกมาแดดนี่เนาะ
หนูเอาเนื้อสดหรือมะเขือไม่เอาเนื้อสดมากนะ
แต่ลุงจอดนะบ่ใส่
เรากิน
ถ้าเป็นผู้เฒ่าที่แบบ
เราเห็นงานการแจ้งกันเด้
แซ่บแต่ทุกคน สามีเบิง
ป้าขอน้ำปลาหน่อย
นี่เอ็นแก้ว เขาจะใส่เอ็นแก้วเลย ครับ เขาใส่เอ็นแก้วอืม
เป็นแก้ว เก้าเราบะ
อืม
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวก็มี
เดี๋ยวเมีย
เผ็ด
เผ็ดจนสะอึกเลยเผ็ดแล้วมันจะสะอึก
เอาน้ำอีกขวดนึงนะจ้า
น้ำเย็นในขวดนึงครับ
อีกขวดนึงจ้า
ค่ะ
ปลากำมาใส่ปุทยาแล้วนะปลาเกียงขึ้นอีก นะ
คือบ่แพ้ป่ะจ๊ะ
บ่แพ้ดอก
คารา
พิม
เท่าแล้วเวลาที่จะแบบว่ามาอันนี้ละ
น้ำซุปของแม่มัน ถ้าคนทำมันจะมัน
อืม ค่ะตามแผนหลักไม่นี่กินนะ เครื่องเธอนะคะ
เอาพริกเผาด้วยกับพี่กินโซ่ไปเลย
ปิ กินละเพชรสะเอะเลย
กินโซ่กินโซ่ แนวเผ็ด เวสไป
อะไรลูก
ก็กินแข็งปะ
อืมห่อนไงเลยบ่ค่อยกินน้ำ
มักกินแห้งซองไม่รู้เรามักกินแห้ง
บะ
เมื่อวันมากินเกาเหลาเมื่อวัน
อืม อืม
หมดแล้วเป็นเส้น
ต้องกินข้าวนะโบ
จะน้อยจะน้อยมันกินเลยเส้นเล็ก
บะ
กินแต่เส้นมาม่าเส้นบะหมี่
คือมักเส้นเล็ก
อืม
กับมีเหลือง มาม่ากับมัก
บะหมี่อะไรอยู่
ตีนมักเส้นหมี่ขาว
สั่งให้แล้วล่ะ
เพิ่นสิมักกินคือไต
พวกก็ยัง
มันสิหอม มันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะมันเป็นขาวมันจะกลิ่นเหมือนข้าวเรากินข้าว
บะ เป็นแย่ๆพี่เบา
ถ้าคนไม่ชอบบะหมี่เหลืองก็จะเป็นกลิ่นแป้ง
อืม
มันจะกลิ่นแตกต่าง กินแล้วเหรอลูก
เขาเรียกหมี่ขาว
กินไม่ใส่ก็กินเลย กินแก้วเลย
เอาที่ไหนลูกแล้วเขาเพียงกับลูกเพิ่นมาของเขา
ลูกบอกกิน
แล้วแม่ก็แบบลูกกินไม่กินกินหนูก็ไม่กินกินเลยกินให้อิ่ม ไม่แต่หนูไม่ชอบ เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่ไปจัดการ
เผ็ดพี่น้อง Spicy.
ไปสิ
มีน้ำไหม
แม่เทให้
โอ้ดีใจได้เห็นนานุ่นเลยนะ
ใช่นะ
เห็นอยู่แต่ยังรถเข้ารถไม่โครไม่นานุ่น เห็นบะ
กินไปก่อน
นานุ่นงามนะนานุ่นเป็นตัวจริงทั้งงามจ้ะพี่น้อง ไปเที่ยวแลนด์มาร์คเห็นนานุ่นจ้ะ นานุ่นมาขับรถแมคโคร
ผู้ใด
นานุ่นบ่จักนานุ่นบ่โบ
ที่บ่ถ่ายรูปมันกันเลย
กระทายนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันอยู่นี่นานุ่นนะเธอบ่จักบะ
เขาแล้วงาม
อืม
ถ้าคือนั่นนู่นที่แม่มาเปิด
อืม นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับนานุ่นได้ไหม
ประทัดว่าวอยู่ของ นั่นนุ่น
พี่โจเป็นอาบน้ำ
รู้เว้ยสมมติท่านเขาใส่เสื้อกล้ามสมมือเนาะ
พอเธอบ่รู้จักนานุ่นบะอัน ลูกเธอกับบ่รู้จัก
เมื่อเห็นมันเขาใส่เสื้อกล้ามตลอดมันหยุดนอนมันฮ้อนไปเลยเว้ย อยู่ที่ทำงานกัน
มันอ้วน
ป้า
ยังเปียก
อันนี้โบลุกไลกับชาวเบอ
Oh, yeah. Too hot.
เสีย
ลูกชิ้นแซ่บนะ ตอนน้อยแต่มันแซ่บนะมันเป็นเนื้อแท้
มันหั่นดี
เป็นเนื้อแท้นะ
มินี่อิ่ม
มา thank you
มันก็กิน
พอกินแล้วเธอน่ะ
มันบอกกิน
มันลงมากินลูกชิ้น
แต่ก็อิ่มแล้วเนี่ย หนูไม่เอาเหรอ
What that fishball?
Beef she don't eat.
ผม
นี่มันมัก มันเหมาะกับเป็นเวจเทเรียน
ก๋วยเตี๋ยวบอกผม
บะ
มันไม่ค่อยมากินเนื้อกินหนัง
พักไปคือบ่กินปะ
พักกับบางที
ผมเหรอ
กินได้พวกแป้งพวกไข่
แต่โปรตีน
มันมากกินกันนะ
คาร์โบไฮเดรตนะมันเป็นโปรตีน
อืม
ไม่ไข่กับโปรตีน
มันมักกินนะ กับโปรตีนไข่ไม่ค่อยกินเลยนะเนื้อก็กินน้อย กินบอกไปกินหมูกระทะกินนี้
She like to eat ข้าวแป้งอย่างก็ลืมละ
คาร์โบไฮเดรต
She like to eat carbohydrate. She don't like eat protein and vegetable.
โปรตีน from egg she want
Yeah.
แต่ว่ามันถ้าหนูปรุงเผ็ดตรงนี้หนู
don't from beef from pig no <laughs> บอกว่าหนูไม่ค่อยกินเนื้อกินอะไรหนูชอบกิน
จะกินได้
ไข่
Noodles, noodles and eggs.
แล้วไข่คืออะไร
ลุงจอยมาเธอกินแต่เส้นกับไข่
แล้วไข่ อืม
Yes.
ก็เป็นโปรตีน
มันนี่ it's noodle
ชอบกินไข่ชอบกินไข่ผมเช่น
มันชอบกินไข่มากมาก
อืม very much she say she talk about eggs very much can eat very much very much
ตอนเด็ก พากันไปเที่ยวโรงแรมเขาค้อพ่อกับแม่กับญาติสั่งสเต็กลูกสั่ง ข้าว
วิวหลักล้านนะอยู่ในโรงแรมมัน
ข้าวผัด บัก
เขาค้อ
นั้นนะชื่อโรงแรมอะไรนะ
จำบ่ได้
ข้าวใหญ่นะบัก
เขาคอ
เขาค้อ
วิวแบบนั่งกินในหน้าผาแบบสวยๆมีแบบบางคนมาเล่นดนตรีบางเสิร์ฟไวน์
เจ้ามือเข้าไปน่ะ
มินนี่กินข้าว
ช่างไปเลยอ่ะล่ะ
กินสเต็กบ่เป็น
บัก
ที่เชียงคานเข้าไปไปบ่ละหน้าหนาว
ไม่สั่งข้าว
อืม
สั่งข้าวครับมันไข่ดาวมันกินบ่เป็น
เพราะเขาเอาโรงแรมที่ว่าโรดี้พักได้
เก็บเงินก่อน เฮ็ดครัวแล้วเฮ็ดครัวแล้วก็เก็บเงินได้
พนักงานเสิร์ฟเขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยเหมือนกันค่ะแม่บางคนก็ได้สั่งไงลูกพี่นะ
ช่วงนี้ฉันก็บ่อยากไปใส่
เก็บเงินก่อนเดี๋ยวเงินก่อน
แล้วก็บ่อยากช่วงนี้ฉันก็บ่อยากไปใส่เพราะว่า
แต่นี่เป็นเงินแล้วล่ะออกต่างจังหวัดตายไปได้ไปสิเบิดเงิน ว่าออกต่างจังหวัดบ่ได้ว่าใช้เงินหน่อยเด้อออกไปแป๊บค่าน้ำมันก็ไปแล้วไปกลับมา 2,000แล้ว
ค่าอยู่ค่ากิน ค่าอยู่ค่ากินเบิดก็ค่าน้ำมัน
อืม ค่าน้ำมันน่ะตีอยู่ละ2,000อ่ะไป
แล้วลุง เจ้ามาค่ะ
ทุกมื้อเนี่ยน้ำมันแพงเลย
ถ้าเธอจะไปทะเลเธอต้องไปบุหรี่ช่วงมินิปิดเทอมก็ได้ ขับรถแต่ลุงจอดสิบไหวแล้วค่ะ
ไป นี่นะ
ก่อนคริสต์มาส
อ๋อ
ก่อนมันสิฮ้อนแห้งๆถ้าฮ้อนแห้งมันอยู่ยากสุเมา
ก่อนคริสต์มาสก่อน
ก่อนฮ้อนแห้งเออก่อนช่วงนั้นน่ะหนาวก่อนจะร้อนแต่มันหัก
เก็บพอดีเก็บเงินได้
มันเป็น high season เลย high season ราคาก็สูงเนี่ยก็หน่อยห้องพัก
เอาพี่น้องลำล่าผ้าจากอิ่มละจ้ะลืมปิดคลิป ขอบคุณพี่น้องรับชมและติดตาม
ตามรับกินกันต่อในคลิปครับ
มื้อหน้าสิมากินให้เบิ่งใหม่ที่เบาดังบ่ได้ใจอยู่ร้านอาหารสวัสดีจ้า
หน้าปะ
ทางคุณก็เป็นหนูมินนี่กับแม่อั๋นพ่อโบจ้า บ๊ายบาย